กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำแหนมพี่น้อง ผักซำกะปิเต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย จักแม่นผักอีหยังแน่ครับผม มา แซ่บๆ นำกันยามมื้อแลงพี่น้อง มานี่ มาถ่ายคลิปยามมื้อแลงพี่น้อง ม่วนเลยพี่น้องเอ้ย คำแรกเนาะ คำแรกก็แหกหมานพี่น้องเอ้ย มา ครับ ยำแหนมของเรา ใบชะพลู ตักยำแหนมใส่พี่น้อง ครับ โหระพา ยำแหนมโหระพา ครับ ใบบัวบก คุยยำแหนมแหม ใบบัวบกคุยยำแหนม คำใหญ่ๆ หอมแขก ตักยำแหนมใส่ ครึ่งหน่วย งมเลยพี่น้อง กรอบ ยำแหนมพี่น้องมา ครับ มาเนี่ย ยำแหนมใบชะพลู ใบบัวบก มา กะหล่ำกับยำแหนมพี่น้อง เข้ากันดีเด้ มา ผักอีเลิศ ผักอีเลิศพี่น้องมา คุยใส่กับยำแหนมมา มันเข้ากันเด้ ผักอีเลิศกับยำแหนม คำบักใหญ่แล้วนะ อื้อหือ